สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Art r o s i n g ครับ วันนี้นะครับผมมี Mercedes-Benz Diesel มาอีกแล้วนะครับ เป็นคลาส E ครับ นั่นก็คือ e220 cdi ครับ คันนี้เป็นโฉม W211 ครับ ปี 2004 ครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคันนี้พิเศษมากๆครับ ไมล์เพียง 140,000 กิโลเท่านั้นเอง ไม่มีการกอนะครับ การันตีครับซื้อรถที่ผมไม่มีกอไมล์100%นะฮะ และที่สำคัญครับ คันนี้ครับ เซอร์วิสครบนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานอย่างเดียวเลยครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีหมดนะครับ แอร์นี่หนาวเลยครับ สภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ Mercedes-Benz E220 CDI คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สว่างแบบนี้เลยครับ ตัวรถนี่คือสวยงามมากครับ ริ้วรอยนี่คืออาจจะมีบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานครับ แต่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้วิ่งน้อยและไมล์แท้ครับ การันตีครับ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100% แน่นอนครับ ดูครับ ดูสีตัวรถครับ ด้านหน้าคือสีบรอนซ์เงินนี่คือแบบสวยงามมากครับ สภาพนี่คือสภาพแรกเข้าเลยนะครับ ผมเพิ่งนำรถเข้ามาแล้วก็มาให้ FC ได้ชมกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพแรกเข้ามันจะเป็นยังไงครับ ไฟหน้าครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วแบบนี้เลยครับ สวยงามครับ ไฟไม่มีแตกหักถลอกนะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมพร้อมดาวลอยแบบนี้เลยครับ ถือว่าตัวรถนี่ดูดีมากครับกันชนด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อเลยครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มที่ล้อกันก่อนเลยนะครับ ล้อคันนี้นะครับเป็นล้อเบนซ์นะครับ เป็นล้อขอบ 16 ครับผม คู่กับยางครับ ยางปี 20 ดอกยังมีอีกเยอะนะครับ วิ่งได้อีกยาวๆครับ ช่วงล่างคันนี้เขาก็ service มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ปีกนกลูกหมากทุกอย่างพร้อมใช้งานครับ ไม่มีกุกกักแน่นอนครับ เอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับ ช่วงล่างคันนี้คือนิ่มมากๆครับ ด้านข้างตัวรถนี่คือสีสวยงามเลยนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้เลยครับ ฟิล์มคันนี้ติดใหม่ให้แล้วรอบคันนะครับ รับรองไม่มีร้อนแน่นอนครับ ดูครับตัวรถสวยงามมากจริงๆครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายของตัวรถกันต่อเลยครับ ในส่วนของด้านท้ายของ Mercedes-Benz E220 CDI คันนี้ครับ เขาก็จะมีโลโก้ครับเป็นโครเมียม โลโก้ CDI โลโก้ Benz แล้วก็โลโก้ E220 ครับ โลโก้ไม่เคยถูกแกะนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ และดูไฟท้ายครับ ไฟท้ายไม่มีแตกหักหรือถลอกใดๆทั้งสิ้นครับ ไฟท้ายนี่คือยังสวยกริบอยู่เลยครับ และเดี๋ยวมาดูในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับ กันชนด้านล่างอาจจะมีรอยถลอกของสีครับ ไม่เยอะนะครับ เจ้าของเก่าเขาได้ถอยไปเบียดเสามาครับ แต่ถือว่าเล็กน้อยมากๆนะครับ ผมบอกแล้วว่าคันนี้ไม่เคยผ่านการทำสี 100% นะครับ ด้านหน้าด้านหลังไม่เคยผ่านการทำแน่นอนครับ นี่คือสภาพแรกเข้าเลยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าอยากให้ผมเก็บนะครับ เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ ด้านหลังครับ รถประวัติสวย เซอร์วิสชัดเจนครับ เดี๋ยวมาเปิดท้ายกันให้ดูเลยดีกว่าครับ นี่ครับ ด้านท้าย Mercedes-Benz E220 ก็ใหญ่แบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ผมเอาล้อใส่ได้ทั้งหมด 4 วงเลยนะครับ อันนี้นะครับลูกค้านะครับสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาล้อที่ใส่อยู่หรืออยากได้ล้อลายนี้นะครับ ดูครับท้ายเขาใหญ่มากเลยนะครับ ล้อ 4 วงนี่คือยังใส่ได้แบบจุๆเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างด้านหลังนิดนึงครับ ดูครับ ตัวรถนี่คือสวยงามมากครับ เม็ดทุกอย่างเดิมหมดทุกอย่างอยู่ครบนะครับ รถไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100% ครับตำหนิมีแค่ที่ผมบอกเท่านั้นนะครับ ดูครับ ผมถือว่าเล็กน้อยมากๆครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยครับ เอาละครับ ดูในส่วนของภายในนะครับ ภายในนี่ก็จะเป็นโทนสีขาวนวลแบบนี้เลยนะครับ เบาะนี่คือเนียนมากครับ ผ่านการใช้งานน้อยมากๆจริง ๆ ครับ ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ แต่ว่าตำหนิที่เท้าแขนอาจจะมีนิดนึงนะครับ เป็นรอยจุดไหม้แค่ตรงนี้นะครับ แต่หนังทุกอย่างยังโอเคหมดนะครับ แต่อยากให้ทำบอกนะครับ ผมทำให้แน่นอนครับ นี่ครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบครับ เพจ Mercedes-Benz อยู่ครบนะครับน็อตไม่เคยถูกหมุนแน่นอนครับ รถไม่เคยผ่านการทำสีครับ เจ้าของเขาแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ จอดอย่างเดียวครับ แล้วก็ผ่านการ service มาแล้วแน่นอนครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยครับผม ด้านข้างก็จะมาพร้อมกับ trim ลายไม้แบบนี้เลยครับ เบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับ ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับเลยครับ ใช้งานได้ครับผม โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันให้ชมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับ กุญแจนะครับ เป็นกุญแจแบบน้ำเต้าแบบนี้ครับ เอาครับ มาดูเลขไมล์กันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องนิ่งกริบเลยครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ 140,000 เท่านั้นนะครับ การันตีครับ ไมล์แท้ครับ รถปี 2004 วิ่งปีละไม่ถึงหมื่นโลครับ ใช้งานน้อยมากๆจริง ๆ ครับ ขอย้ำครับ รถไมล์แท้ครับ ดูจากสภาพสี สีไม่เคยผ่านการเก็บมาเลยครับ ถือว่าสวยงามมากครับ รถจอดอย่างเดียวครับตำหนิมีแค่ด้านหลังเท่านั้นครับ ดูครับคอนโซลตรงกลาง สวยงามมากครับ เนียนกริบครับผม เดี๋ยวผมให้ดูตรงช่องแอร์ก่อนเลยนะครับ ช่องแอร์พลาสติกไม่มีการถลอกยังเนียนแบบนี้อยู่เลยนะครับ เหมือนของใหม่เลยครับ ปุ่มทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไม่มีถลอกครับ แอร์เย็นแน่นอนครับคันนี้ แล้วลงมาดูด้านล่างครับ คันนี้เจ้าของเก่าเขาติดจอ Android มาให้ด้วยนะฮะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธวิทยุ FM AM MP3 ได้หมดเลยนะครับ และก็สามารถดู Google Map ผ่านทางจอ Android ได้เลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆครับ คือเอาไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะฮะ แล้วถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของปุ่มฟังก์ชันต่างๆครับ ระบบ ESP ปุ่มทิ้งหัวหมอนไฟฉุกเฉิน ปุ่มล็อกรถปิดล็อกรถแล้วก็ปุ่มม่านหลังนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับเกียร์คันนี้ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ5 speed ครับหัวเกียร์เงาหนังเกียร์ทุกอย่างโอเคหมดนะครับมีโหมดการขับขี่2โหมดครับ W กับ S นะครับ สามารถ shift up shift down ได้ที่คันเกียร์เลยนะครับ ถือว่าตัวรถนี่สมบูรณ์แบบมากๆครับ และเปิดเข้าไปก็จะเป็นในส่วนของที่จุดบุหรี่กับที่เขี่ยบุหรี่ครับหรือสามารถเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับช่องทิ้งถังขยะนะครับ นี่ครับทุกอย่างสปริงใช้งานได้หมดนะครับที่เท้าแขนครับหนังตึงเป๊ะนะครับหนังเนียนมากครับแต่ว่ามีตำหนิตรงนี้แค่นิดเดียวนะครับเก็บงานได้ครับ ไม่มีปัญหาครับผมถือว่าตัวรถนี่สมบูรณ์แบบมากครับและยังไม่พอครับคันนี้เขายังมีกล้องหน้าแถมให้ด้วยนะครับ นี่ครับเอาไปเลยครับติดมาจากตัวรถครับผมเดี๋ยวดูในส่วนของพวงมาลัยครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย4ก้านนะครับ multifunction 2ฝั่งครับหนังพวงมาลัยนี่คือยังโอเคมากเลยนะครับนี่ครับแน่นๆครับ ไร้ริ้วรอยครับ สุดยอดครับคันนี้ แล้วก็มาพร้อมกับ cruise control ครับแล้วก็พวงมาลัยปรับแบบไฟฟ้านะครับขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังนะครับ ใช้งานได้หมดทุกจุดนะครับไฟฟ้าคันนี้รถผ่านการ service มาแล้วนะครับคือเอาไปก็สามารถเติมน้ำมันขับอย่างเดียวได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวซ่อมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับเอาไปใช้งานกันอีกยาวๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยครับนี่ครับในส่วนของด้านหลัง Mercedes-Benz E220 CDI คันนี้ครับ ด้านหลังนี่คือเนียนแบบนี้เลยครับเบาะเนียนกริบนะครับไร้ริ้วรอยครับเบาะแทบไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะครับเบลต์ยังดำอยู่เลยครับ และด้านหลังก็จะมาพร้อมกับแอร์ให้นะครับ นี่ครับกรอบแอร์เนียนๆแบบนี้เลยครับพลาสติกเนียนมากครับ และข้างในก็จะมีนี่ครับช่องเสียบ power outlet 12 โวลต์อีก1ตำแหน่งครับ แล้วก็มีที่เท้าแขนให้ครับ นี่ครับที่เก็บของครับ แล้วก็ที่วางแก้วครับ โอ้โหคันนี้สุดยอดจริงๆครับ เนียนทุกจุดนะครับ ภายในนี่คือแบบกริบมากครับ หลังคาครับ หลังคาเนียนกริบครับ ลายริ้วรอยครับรถคันนี้ใครได้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับไมล์น้อยรถแทบไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ service ถึงครับ รถดูแลดีมากๆครับเจ้าของเขายังไม่กล้าไปทำสีเลยครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซล 2.2 เทอร์โบครับให้กำลังแรงม้าครับสูงสุดอยู่ที่160 กว่าม้าครับดีเซลนี่คือประหยัดน้ำมันอยู่แล้วครับอยู่ประมาณ 16-17 กิโลลิตรสบายๆครับโครงสร้างคันนี้คือแบบสุดยอดมากครับไม่มีการชนแน่นอนครับทุกอย่างนี่คือเดิมจากโรงงานนะครับดูครับ หัวน็อตนะครับ ไม่เคยผ่านการหมุนนะฮะอย่างที่ผมแจ้งไว้เลยครับ รถไม่เคยผ่านการทำสีครับ ดูครับดูฝั่งซ้ายกันนะครับ นี่ครับ รถไม่เคยผ่านการหมุนนะครับ ดูครับ รถเดิมทุกจุดครับ ดูเพจบนฝากระโปรงครับยังอยู่เลยครับ แล้วก็แผ่นกันความร้อนยังเนียนกริบแบบนี้เลยฮะ คันนี้เอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับรถ service ถึงครับ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนครับรับรองคันนี้ไม่ต้องเอาไปซ่อมครับที่สำคัญไมล์น้อยมากๆนะฮะ ไมล์เพียงแค่140,000เท่านั้นครับและสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่าครับเอาละครับในส่วนของราคานะครับ Mercedes-Benz E220 ดีเซลคันนี้นะครับเป็นรถออกศูนย์เบนซ์นะครับไมล์เพียงแค่140,000เท่านั้นนะครับเซอร์วิสครบครับรถไม่เคยผ่านการทำสีครับตำหนิมีแค่2จุดที่ผมบอกเท่านั้นนะครับ ราคาครับ 389,000 เท่านั้นครับแต่ว่าถ้าไม่อยากให้ผมทำสีนะครับหรือเอาสภาพนี้ไปเลยครับผมลดให้เลยครับเหลือ 370,000ถ้วนครับมาเอาไปเลยครับราคานี้ผมบอกเลยว่าถูกแน่นอนนะครับกับรถสภาพแบบนี้เอาไปวิ่งกันอีกยาวๆครับไม่ต้องซ่อมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับโอเคครับยังไงผมก็ต้องขอฝาก Mercedes-Benz E220 CDI คันนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้มีรถดีๆผมจะรีบมานำเสนอใหม่นะครับ ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ